สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่เมื่อคืนพายุเข้าฝนตกทั้งคืน ดินมันชุ่มชื้นเราก็จะเอาเนี่ย ต้นสะเดานี่เป็นสะเดาน่าจะเป็นสะเดาขาวนี่แหละ เราจะลงสะเดาวันนี้ก็จะลงไว้ สองต้นนั่นเอง สะเดาชุดนี้เราจะลงไว้เผื่อเป็น ไว้เป็นผักไว้เผื่ออยากกินสะเดาน้ำปลาหวานแล้วก็จะสามารถ ทานได้แต่ถ้ามันเยอะจริง มัน นั่นเราก็จะแบ่งไปขายมั่งถ้ามันมีผลผลิตออกมาเยอะนะ ถ้าไม่เยอะก็เก็บไว้กินนี่แหละปลูกไว้กินแล้วก็วันนี้ก็ภารกิจของเราก็ นี่ นอกจากจะลงสะเดาแล้วนี่เราก็จะมียอด ต้นผักติ้วนั่นเองที่เราวางโครงการไว้ระยะยาวว่า เราจะลงต้น ผักติ้วผักเม็กผักสะเดาบ้านเราให้มันเต็มสวนของเรานั่นเองเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าเรา จะต้องตัดยอดขายนั่นเองเห็นไหม ปลูกตอนนี้มันมีรายได้ไหมตอนนี้มันไม่มีรายได้เพราะว่าเรากำลังเลี้ยงต้นไม้อยู่ ก็ถือว่าเป็นปลูก แบบครั้งเดียวนี่เราดูแลครั้งเดียวแล้วก็อีกประมาณ 5-6 เดือนข้างหน้า เราก็จะสามารถตัดแต่งกิ่งแล้วก็ตัดยอดส่งตลาดได้แล้วถ้าลำต้นน้องแข็งแรงนี่ ดูอย่างต้นนี้นี่เห็นไหม นี่อันนี้คือเราตัดแต่งกิ่งนี่ ลองดูนี่ดูแต่ละยอดของน้องเห็นไหมนี่อันนี้คือตลาดต้องการนี่แบบนี้นี่ เราใส่ปุ๋ยเราตัดแต่งกิ่งเราศึกษากับต้นผักติ้วเรานั่นเอง ตอนนี้ก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะมาลงวันนี้ นี่ก็จะมีกล้วยนี่เป็นกล้วย ร้อยหวีเอ้ยไม่ใช่สิเป็นกล้วยหอมทองร้อยหวีอยู่หลังบ้านหอมทองเราได้มา4ต้นนั่นเองนี่เห็นไหม ชุดนี้อีก1ต้น2กอนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นระบบน้ำของเรา เราจะใช้ระบบสปริงเกอร์เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสวนสำหรับผักติ้วนั่นเองผักติ้วผักเม็กผักสะเดานั่นเองบ้านเราเด้อ นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นี่สำหรับผัก เม็กผักติ้วผักสะเดาแล้วก็มะตูมแขก เราก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้น้องได้ เป็นรั้วนี่เราจะปลูกตามแนวรั้วนี่เลย นี่ ตามแนวคันนี้เลยนี่เห็นไหม ตามแนวนี้เป็นรั้วยาวไปนี่เพราะว่า เวลานั้นเราก็ สามารถ เป็นแนวรั้วขึ้นเป็นกำแพงเราจะให้สูงประมาณช่วงหน้าอก บังคับให้ต้นสูงประมาณช่วงหน้าอกให้เป็นรั้วกัน ลมกันอะไรปะทะนั่นเองเราจะคอยตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้น้อง ไม่สูงไปกว่านั้นแล้วก็ไม่โตไปกว่านั้นนี่เห็นไหม อันนี้นี่ ก็จะเป็นต้นผักติ้ว ที่เราเพิ่งลงดินไปเห็นไหม นี่ลงไปเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมก็จะเป็นระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยดนั่นแหละ แต่วันนี้เมื่อคืนฝนตกก็เลยวันนี้ ไม่ได้ให้น้ำนั่นเองเด้อนี่ ก็จะประมาณนี้ เราก็จะไล่ปลูก ตั้งแต่แนว ไฟตรงนู้น ยาวไปจนถึง สุดตรงหน้าร้านเรานั่นเองสองฝากฝั่งเลยนั่นแหละ มันมีพื้นที่เหลืออยู่ เราก็จะปลูกไว้นั่นแหละไว้ในอนาคตข้างหน้าจะเพาะ ขยายพันธุ์ให้มันเยอะที่สุดสำหรับ เอาไว้ ตัดยอดขายส่งตลาดนั่นเอง เห็นไหม วันนี้ก็โอเคปลูกไว้เป็นงานอดิเรกปลูกทิ้งๆไว้เพราะว่าไม้พวกนี้มันดูแลง่าย มันทนแล้งถ้า รากเดินแล้วก็จะรดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งน้องก็จะดูแลง่ายนั่นเอง แล้วก็ถึงเวลาก็ให้ปุ๋ยให้น้ำตัดแต่งกิ่งเพื่อ จะ ตัดยอดส่งตลาดนั่นเอง นี่ดูอย่างต้นหม่อนของเราเนี่ยเราลงไว้5ต้นเนี่ยลงแบบทิ้งๆขว้างๆเนี่ยรดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งเนี่ยเห็นไหม ดูซะก่อนเนี่ย ก็ยังขนาดนี้เลยเห็นไหมต้นเล็กๆเนี่ย สูงประมาณ30เซนเนี่ยเห็นไหม ดูลูกของน้องซะก่อนเต็มต้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สำหรับลูกหม่อนบ้านเราส่วนต้นสระหน้าบ้านก็เต็มพิกัดเลยสำหรับ ต้นหม่อน โอเคเดี๋ยวขอ ลงต้นไม้ก่อนโอเคไปแล้ว